ใครจะขึ้นมาเที่ยวช่องเย็นนะครับผม ก็ดูข้อห้ามมานะครับผม ห้ามอะไรมั่งนะครับผม เตรียมตัวให้พร้อมมานะครับผม รถต้องพร้อมนะ บอกไว้ก่อนนะ รถต้องพร้อมและคนต้องพร้อมนะ 1ห้ามให้อาหารสัตว์ 2ห้ามนำภาชนะที่ทำด้วยโฟม เข้าในอุทยานแห่งชาติ 3ห้ามเก็บพันไม้ดอกไม้ 4ห้ามขีดเขียนในอุทยานแห่งชาติ 5ห้ามล่าสัตว์ 6ห้ามก่อกองไฟ 7ห้ามนำเครื่องดื่มและแอลกอฮอล์เข้ามาในอุทยานแห่งชาติ 8ห้ามส่งเสียงดัง 9ห้ามนำสัตว์เลี้ยง หรือสัตว์ต่างถิ่นเข้า 10ห้ามพกพาอาวุธเข้าอุทยานแห่งชาติ 11ห้ามเดินออกนอกเส้นทาง 12สำคัญสุดห้ามทิ้งขยะครับผม นะ เป็นข้อห้ามนะครับผม ของอุทยานแห่งชาติช่องลมนะครับผม คนมา รถต้องพร้อม แล้วคนต้องพร้อมด้วยนะครับผม ไม่แนะนำนะรถที่เกิน10 ปีไม่แนะนำให้ขึ้นมานะครับผม เพราะว่ามันอันตรายครับผม คนขับรถก็เหมือนกันถ้าต่ำกว่า5 ปี ก็ไม่แนะนำเหมือนกัน อย่างน้อยต้อง5 ปีถึง10 ปีขึ้นไปประสบการณ์ต้องมี ครับผม โอเคนะครับผมว่าแก่งกระจานแล้วนะว่าแจ๋วแล้วนะที่นี่แจ๋วกว่าแก่งกระจานเนี่ยสูงกว่าเยอะครับผมชันกว่าเยอะครับผม รถนี่ น้ำมันต้องเตรียมให้เยอะๆนะถ้าเตรียมน้อย อาจจะไม่รอดกับหมอตรง เพราะว่ามันใช้พลังงานเยอะครับผม ที่นี่ใช้พลังงานเยอะมากครับผม ก็เตือนกันไว้นะแค่นี้นะครับผม อันนี้เป็นข้อแนวคิดนะครับผมว่าจะมาที่นี่ต้องทำอะไรบ้างครับผมสวัสดี